มานี่ลอง
เอาเธอไปปีนกับเขาสิ
ลอง
เอา เธอจะร้องไห้ทำไมเธอ
ไอ้จำลอง
เอามาเปิดขึ้นเลย
ไม่ไม่
ตอนนี้น้องแชมจะกัดอะไรนะ เขาเรียกโหนหรือไต่ปะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แป๊บนึง
เด็กข้างหลังงอนแล้วเห็นไหม เดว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 แล้ว
เอามาให้พี่แซมไปก่อน
เอามาสิพี่แชมมาเร็ว
พ่อแจ๊ค
มาเร็วเร็วมาเร็ว มาเลย อ๋อโหนตัวมาโอเค มาแล้วมาแล้วโอเคสไลด์ลงมาเลยลูก
ไม่อยากสไลด์
ไม่สไลด์เดินลงมา แล้วนี่ใครอ่ะ วันนี้ผมทรงอะไรเนาะอุ้ยโดนพ่อถึงไหมเท้าถึงมือไหม เอาดีๆปลดโดนไหม นิดเดียวเร็วๆเขาให้โดนนิดเดียว อู้โดนด้วยไหนแชมไปลองทำสิ ทำอะไรลูก มาสิสไลด์ลงมา มาพ่อพาเดิน
โกโม
เอาอุ้มอ่ะไม่อุ้ม มานั่งชิงช้า3คนดีกว่าใครถึงมือพ่อก่อนชนะ เอาไหมห้อยชิงช้า
ค่ะ
ใครเอาเท้าโดนพ่อชนะเอาแล้วมันต้องแรงนะถ้าจะโดนเท้าพ่อ
จะลอยอ่ะ
ก็ลอยสิ ไม่โดน อ้าวโดนโปรดโดน มาสิ โดน
เอาแรง
โอ้ยถ้าเชิญระดับพี่เขานี่บินแล้วนะอุ้ยนิดเดียว จะโดนแล้ว โอ้โดน พี่ไม้ช่วยด้วยหยุดไม่ได้ วันนี้วันอะไรนะวันอาทิตย์มาออกกำลังกายที่สวน ถึงไหม โอ้ยถึง
แจ็คก็ลองเอามือโยกสิอยากไปไอซ์สเก็ตด้วย
ได้ โอ้ เก่งกันขึ้น
เอาแจ็คต่ำ
จะโดนแล้ว
สาม
โอ้ยเรียกกันทุกคนไม่รู้จะ แตะใครก่อนเลยโปรดเอาให้ถึงนะไกลกว่าเดิมนะ ไม่ถึงนิดเดียว โอเค ต้องแรงมากนะแชม แชมไม่ถึง แรงเลยอะ
โอเค
แรงเลยเพราะว่ามันไกลมาก
ไม่อยากหัว
นี่ดูโปรดถึง
คาอยู่ในต้นไม้
เอาตรงๆสิมันเบี้ยว เอาแชมป์มา รอบนี้ถึง ไม่ถึง
โอ้ยรองเท้าหลุด
เอากลวยแล้วพี่ไม้หยุดอ้าว หยุดหยุดหยุดทำไมล่ะ แรงไปเหรอ โอ้กอดไม่ได้ว่ามือนี้โดนเท้า มือนี้โดนเท้ากอดไม่ได้
พ่อแจ๊ค
วันนี้กาฟิลเป็นไงบ้างไปดูหนังกันมา
ไม่สนุก
ไม่สนุก
แล้วปังปังปังน้องเชอก็มากอด
งี้เลยเหรอ ทำไมอ่ะ ปกติดูหนังมันต้องอย่างนี้นะ
เชอโวยวาย เชอโวยวาย
โยงงอแงเหรอ งอแงนิดเดียว
วันนี้ก็ทำน้องน้องก็ร้องไห้มาแล้วก็บอกแล้วเชอไม่งอนแล้วใช่ไหม
โอเคลงเชิญไม่งอนแล้วนะ
แรงเกินไป
โอ้ ถ้าเกิดไม่แรงมันก็ไม่โดนมือพ่อไง มันก็ต้องแรงนิดนึง พี่โปรดต่อ
พี่มา
พี่ไม้เหมือนเด็กเลยดูสิ
อย่าเถอะ
พี่โปรดปะ
ตาช่าง
นี่ แม่แนนเห็นหรือยังถ่ายให้แม่แนนดู นี่
ไปดีกว่าเลย
ดูพี่แชมป์พี่แชมป์อยากลอยมั่ง ให้พี่แชมป์ร้องไห้อีกคนไหมล่ะ เชอเอาไหมเชอว่าพี่แชมป์จะร้องไห้ไหม
เพราะฉันอยากตัวลอยขึ้นไปถึงบน
นี่ ดูพี่โปรดเชอ ทำเหมือนพี่โปรดได้ไหม
แต่
ไหน เอาพี่แชมป์
สุโขทัยก็เล่นแบบนี้
นี่พี่โปรดยืนได้ด้วยเห็นไหมล่ะ
แม่เจ๊ก็คือว่าเล่นแบบ
ไหนทำใหม่สิโปรด เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายดูเล่นสิ เดี๋ยวโดนกันนะพี่แชมป์
แล้วเปิดสอนทำอ่ะพ่อแจ๊คดูนะ
ดูอยู่ ดูอยู่ ระวังโซ่มันขาดลงมานะ
ไม่หนู
ไม่หนุกนี่มียืนด้วย มียืนด้วย
กลัวหนีบมือหนีบมือ
แล้วหันไปดูคนนู้นซิอารมณ์ดีหรือยัง
พ่อมันหนีบมืออ่ะ
อารมณ์ดีแล้ว
พ่ออย่าเปรียบที่เล่นมีมดเยอะ
ไม่เล่นโรลเลอร์เบลดกันเหรอ
ไม่เอามา
ไม่ได้เอามา โอเค ปั่นจักรยานสิ ไหนจักรยานอยู่ไหนนะ จักรยานน้องเชออยู่นู่น ไปเอา ตอนนี้รอที่สูบลมอยู่ วันนี้จักรยานมาโปรด จักรยานแชมเปญอยู่นู่น มาเล่นสวนในหมู่บ้านกัน ไม่ได้มาเล่นสวนนานหรือยังเชอ นาน นี่ปือ เลี้ยงน้องกันแน่เนี่ย
กับเราไม่ล่ะแชมเปญ
พี่มายเป็นพี่หรือเป็นน้องแน่เนี่ย
ไปเราขอเล่นก่อนอันนี้ จะหมุนได้แล้ว
แจมเบาๆ เสียงเจ้าดังอยู่คนเดียวได้ไหมเชอ
พี่ไม้ปล่อยแล้วหัวมันจะทิ่ม
หมุนติ้ว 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 หมุนติ้ว
พี่จะมาเล่นอันนั้นแล้วล่ะ ไปสิ เอาไป
ไปสิ ไปถึงไหม มันสูงนะ
ไปถึงแต่พ่อต้องเอารองเท้าให้แชมหรืออุ้มแชม
ปีนกลับสิจ๊ะ
ไม่เอา
มาเองก็ปีนกลับสิจ๊ะ ดูท่า
พ่อหยิบรองเท้ามาให้หน่อย
นี่ดูกางเกงจากสีชมพูเป็นสีดำแล้วนี่ดูนี่กางเกง ไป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  มาโปรดทำได้แชมป์ก็ทำได้
พ่อเอารองเท้าให้หน่อย
อ่ะถือว่าผ่านแล้ว เสร็จแล้วปีนกลับ
ไม่
ได้นาวไม่ทันแล้วลงมาเองเลย
พ่อ
ไปแล้วหนึ่งคน
กลัวมด
เกาะคอ เอาเกาะคอ เกาะคอไปส่ง
แม่ดูแชมเป็นลูกลิง
ลูกลิง เอาเกาะเร็ว มาเกาะไป ฮึบ
หนักไหมล่ะ
เอากลับไปจับนะจับนะ ตกไม่รู้นะ ไป โอเค นี่ลูกลิงเสื้อสีแดง อันนี้ลูกลิงเสื้อสีชมพูคนนี้ไม่ให้กอดคอครับคนนี้ต้องลงมาเองแล้วไปเองครับ อ๋อรอบนี้ลงเองเหมือนโปรดเลยนะ
ไม่เอาพ่อก็ดูสีมดไม่มีตรงนั้นค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มีเห็นไหมโปรดก็บอกไม่มี
ก็ดูสีไม่มี
ไม่ก็อย่าไปเหยียบมันสิ
ไม่ อันสุดท้ายมันไม่มี
ใช่อันสุดท้ายไม่มี
พ่อก็ดูสิ
แชมเปญมั่วแล้วจ้าไหน
นี่ ดูดีๆ
ไม่มีเลย
แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะแชมเปญจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
คนนี้กลัวมดคนนี้กลัวอะไร คนนี้กลัวมดกับจิ้งจกคนนี้กลัวอะไร
ไม่กลัวขนุน
นู่นคนนู้นกลัวแมลงสาบนู่น
เหมือนพ่อไงพ่อบอกกลัว
นั้นกลัวแมลงสาบ
ขนุนกลัวเงาะ
คนอะไรกลัวขนุนกลัวเงาะพูดจริงปะเนี่ย
กลัวทุเรียน จริง
ทำไมอ่ะอยากรู้ มันหยุยๆเหรอ
ว่าขนของเงาะมันน่ากลัวแปลกประหลาดแปลกประหลาด
ขนของเงาะมันน่ากลัว แล้วขนุนมันไม่มีขน
พอปวกก็บอกไม่ชอบ
กลัวสีเหลืองเหรอ
น่ากลัว
มันน่ากลัวตรงไหน เป็นลูกหรือว่าเป็นเนื้อ
แล้วมาปวกก็กลัวทุเรียน
กลัวทุเรียนด้วย
คนกินทุเรียนหนี
คนอะไรกลัวทุเรียนแม่ชอบ
พ่อ
น้องเชิญมาปั่นจักรยานแล้วครับ
มาละต่อ
เอาจักรยานไปสูบลมมาเรียบร้อย โหปั่นไวมาก ในนี้นะ พ่อว่านะมาโปรดนี่มาโปรดปั่นเก่งสุด ไหนเด็กไปกันเร็วมาก ไปน้องเชอสู้ๆ
พ่อถ่ายเจ้ามา
ไม่ทัน เร็วมาก ดูสิ เวียนหัวแล้วเนี่ย เวียนหัวแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคนดูก็เวียนหัวเหมือนกันเนี่ย
จริง
ดูหน้าหน่อย โอ้ยเวียนหัวสะใจนี่คนนี้หัวเราะชอบใจพ่อปวดหัว อารมณ์ดีแล้วชนหมัดหน่อย
พ่อแจ๊ค
ชนหมัดหน่อย
นู่น
ชนหมัดก่อนโอ้ มีเหยียบเท้าด้วย เราหนีไม่พ้นหรอก
ตั้งยังเหรอ
โอ้โหปั่นกันเร็วมาก ตอนนี้เด็กๆพักทำอะไรกันลูก ตรงนู้นมีหมา ตอนนี้เด็กๆกลัวหมาน้อย หยุดปั่นแป๊บนึงไหนเชอ ยิ้มหน่อย ยิ้ม
พ่อมีเนื้อจะมันเริ่มเลย
ทำหน้าโกรธพ่อทำไงเชอ
วิ่งหลักพ่อ
โกรธพ่อทำหน้ายังไง
แล้ว ไม่ใช่หน้านี้ไม่ใช่หน้านี้
ไม่ใช่หน้านี้หรอมีหลายหน้าด้วยเหรอ
หน้านี้
นี่ไหนไหนหันมาสิหน้านั้นแหละ
พ่อจะทำนะไม่อยากพ่อแจกแล้ว
<laughs> ไหนโปรดทำหน้าน้องเชอเป็นไหม ทำได้ไหม เอาพักก่อนพักก่อนให้หมาไปก่อน ตอนนี้พักกลัวน้องหมาอยู่ให้หมาไปก่อน โปรดไม่กลัวหรอกโปรดกลัวตามแชมเปญโปรดไม่กลัวโปรดปั่นไปเลยลูก โปรดปั่นไปเลยไม่ต้องกลัวใจดี
มันจะมีไฟไม่เห็นมีไฟ
ไฟอะไรเหรอ ไหนมาดูหน่อย มันมีสวิตช์เปิดไฟไหม ไม่มีลูกมันเป็นเหมือนแบบว่าตอนโดนแสงแล้วมันจะวิบวิบแต่จะซื้อใส่ไฟเหมือนพ่อก็ได้ เอาไหมล่ะพ่อซื้อใส่ไฟเหมือนจักรยานพ่อไหมล่ะ
เอาพี่ไม้จะตอนไปเล่นสนามเล่นแล้วจับตื่นไปแล้วพี่ไม้จะได้
ได้ ได้เลย
พ่อพี่ไม้ปั่นมาให้แชมป์นะ
ใช่เดี๋ยวไปเก็บบ้านมาโปรดมาโปรดฝากจักรยานไว้บ้านโปรดได้ไหม
แม่
ไม่ได้
กับหมาอยู่นู่นเลยกัน
ให้พี่ไมค์กับแม่มาไหมล่ะ
แม่ตัก แม่ตักตัวนะ โชว์หมา
ไม่เป็นไรเล่นเลยไม่ต้องกลัวเด็กๆก็ปั่นกันเต็มเลยนั่นน่ะเพื่อนก็ปั่นกันเต็มเลย
แม่ตัก
ปิดคลิป
สวัสดี
สวัสดีจ้าบ๊ายบายก่อน สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
พ่อแจ๊คเอาไปก่อนจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดี
เจ้า
พ่อแจ๊คไปพ่อไป
มาโปรดสวัสดีเจ้าก่อนสวัสดีเจ้าโอเค
พ่อแจ๊คไปแล้ว
ปล่อยเลย มาปลดปล่อยยังมาปลดจะยืน